สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ครับ ในวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องของเส้นขนานแล้วก็มุมแย้งนะครับ เรายังอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งศูนย์ หรือว่า หกจุดสิบ นะครับ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นั่นเอง นักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้วก็ดูไปทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ในความมุมแย้งเนี่ยนะครับ เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วว่าตรงไหนคือแย้งกันเนาะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือมุมแย้งกัน อ่า แย้งกันอยู่แบบนี้ ซึ่ง ในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูสอนเกี่ยวกับว่าถ้ามุมแย้ง เส้นขนานใช่ไหมครับ สองเส้นแล้วก็มีเส้นตัดกัน ถ้ามุมแย้งตรงนี้นะครับ มุมแย้งแบบนี้จะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สามารถเอาใช้ความรู้ตรงนั้นนะครับ ได้มาเอามาใช้ได้ก็คือเอามาตรวจสอบว่าเส้นขนานสองเส้นนี้ขนานกันไหม นั่นก็คือถ้ามุมแย้งขนาดมีขนาดเท่ากัน นั่นหมายความว่าเส้นสองเส้นนี้ขนานกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้ความรู้ที่ว่าถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะครับ นักเรียนเขียนใส่ไปแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะครับ ถ้า มุมแย้งนะครับ เท่ากัน ถ้ามุมแย้งเท่ากันนั่นคือ อ่ะเท่ากันไม่ใช่เท่านั้นนะครับ ถ้ามุมแย้งเท่ากันนะครับ จะได้ว่า อ่า จะได้ว่า เส้นตรง อ่า เส้นตรงสองเส้นนั้นนะครับ สองเส้น สองเส้นขนานกันนั่นเอง อ่า สองเส้นขนานกันนั่นเองนะครับ อ่า ตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง อ่า ดูครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามุมนี้แย้งกับมุมนี้ใช่ไหม เป็นมุมแย้งกัน ซึ่งอันนี้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็เจ็ดสิบห้าใช่ไหม มุมแย้งฝั่งนี้ก็เจ็ดสิบห้า จะเห็นว่าทำไม มุมแย้งทำไมครับ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน อ่า มุมแย้งนะครับ มุมแย้งนะครับ มี ขนาด เท่ากันนะครับ มีขนาดเท่ากัน ดังนั้น อ่า เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันถูกไหม มันคือเส้นตรงอะไรนั่นเอง เส้น เอ่อ เส้นตรงนะครับ อี เอฟ นะครับ ขนานกับ เส้นตรง จี แอล นะครับ เส้นตรง จี แอล แบบนี้ อ่า เขียนแบบนี้เลย สามารถ อ่า อธิบายได้นะครับ สามารถบอกได้ว่ามันขนานกันไหมนะครับ ต่อมาครับตัวอย่างที่สอง ข้อที่สองนะครับอ่ะแย้งเหมือนกันเป็นมุมแย้งอันหนึ่งร้อยสิบอันหนึ่งร้อยห้าเป็นไงเท่ากันไหมไม่เท่ากันใช่ไหมครับมันไม่เท่ากันแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ทำไมไม่ขนานกันนั่นเองนะครับเวลาเราเขียนเนาะเราก็จะเขียนว่ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันนะครับอ่ามุม มุมแย้งนะครับ มี ขนาด ไม่ เท่ากันนะครับดังนั้นอ่าเส้นตรงอะไรเส้นตรง จี แอล อ่าเส้นตรง เส้นตรงนะครับ จี แอล อ่าเส้นตรง จี แอล ไม่ขนาน นะครับ ไม่ขนานกับ เส้นตรงอะไรเส้นตรงนี้เส้นตรง เอ็ม อาร์ นะครับเส้นตรง เอ็ม อาร์ อ่าไม่ขนานกับเส้นตรง เอ็ม อาร์ นั่นเองลืมใส่ลูกศร ต้องใส่ลูกศรตรงหัวด้วยนะครับไม่ใช่ขีดเฉยๆ อ่าอันนี้ด้วยใส่ลูกศรด้วยนะครับคุณครูลืม เพราะว่าตรงเส้นมันเป็นเส้นตรงเนาะมันมีลูกศรเพราะฉะนั้นบนหัวก็ต้องใส่ลูกศรด้วยเช่นกัน อ่าแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างว่าถ้าขนานกันก็ดูแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือไม่ขนานกันนะครับอ่าในหน้านี้นะครับสองข้อที่เหลือนะครับนักเรียนก็ พิจารณาด้วยตัวเองแล้วก็เขียนลงไปนะครับเหมือนในตัวอย่างที่ครูพาทำนะครับ ต่อมาครับในหน้าที่สี่สิบเก้าครับในหน้าที่สี่สิบเก้าก็บอกว่าส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกันเพราะเหตุใดนะครับดูเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยนะครับดูเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยว่าคู่ไหนมันขนานกันก็ดูเอามุมที่มันแย้งกันนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับมุมไหนที่มันเท่ากันนะครับ อ่า โอเค อันนี้ครับอ่าสี่สิบห้ากับสี่สิบห้าอ่ามุมแย้งขนาดมีขนาดเท่ากันใช่ไหมนักเรียนเขียนเลยตรงนี้อ่ามีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงนี้กับส่วนของเส้นตรง อ่า พี คิว นะครับขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส นักเรียนเขียนเองอ่านะครับทีนี้ตัวเขียนขนานเมื่อกี้เนี่ยเราใส่ลูกศรใช่ไหมเราใส่ลูกศรแต่อันเนี้ยเส้นเนี้ยมันไม่มีลูกศรเพราะฉะนั้นบนหัวเมื่อกี้ก็ไม่ต้องใส่ลูกศรนะครับข้อสองนักเรียนก็ทำเองเหมือนกันทีนี้ข้อสามครับข้อสามเรามาดูข้อสามกันดีกว่า ข้อสามนะครับอ่ะดูซิมีมุมแย้งไหนที่มันเท่ากันบ้างมีมุมแย้งนี้กับมุมแย้งนี้ใช่ไหมที่มันเท่ากันห้าสิบสี่กับห้าสิบสี่เท่ากันนะครับ อ่ะเรามาดูซิอ่า มีมุมมุมที่เท่ากันมุมนี้ชื่อมุมอะไร มุมแย้งเอ่อ H G เอ่อ H E G นะครับ H E อ่า H E G นะครับเท่ากันกับมุม E G F อ่า E นะครับ G F นั่นเองทำให้ทำให้ทำไม ทำให้รู้รู้ว่า อ่าดังนั้นนะครับอ่าดังนั้นครูใส่ดังนั้นบรรทัดที่สองแล้วกันเนาะนะครับดังนั้นนะครับมันอยู่ระหว่างเส้นไหนเส้นนี้กับเส้นนี้ใช่ไหมดังนั้นสองเส้นนี้ขนานกันนั่นเองก็คือส่วนของเส้นตรง เอช อี นะครับส่วนของเส้นตรง เอช อี ขนานกับ ขนานกับส่วนของเส้นตรง จี เอฟ นะครับ อ่า จี เอฟ นะครับส่วนกับ อ่าส่วนของเส้นตรง จี เอฟ นั่นเอง ขนานกันส่วนอันนี้ใช่ไหมหกสิบกับหกสิบห้าเนี่ยนะครับเห็นไหมมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น เส้นนี้กับเส้นนี้ไม่ขนานกันแต่เขาให้เราพิจารณาว่าคู่ใดขนานกันบ้างเพราะเหตุใดเพราะฉะนั้นเราก็เขียนแค่อันที่มันขนานกันนั่นเองนะครับต่อมา อ่าต่อไปครับข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ โอ้มีฝั่งนี้ก็สามสิบนี้ก็สามสิบอ้าวเท่ากันอีกแสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ทำไมขนานกันนั่นเองอ่าเราก็จะเขียนเลยครับมุมนี้ชื่อมุมอะไรสามสิบนี้ L I K อ่ามุม L นะครับ I K นะครับเท่ากันกับมุมมุมนี้ O K I O K I นะครับถ้ามุมนี้เท่ากันทำให้เราทราบว่า เส้นตรง L เอ้ยส่วนของเส้นตรง ไอ แอล นะครับขนานกับ ขนานกับส่วนของเส้นตรง โอ เค อ่าส่วนกับเส้นตรง โอ เค นั่นเองต่อไปมุมไหนที่เท่ากันครับมุมยี่สิบห้ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามุมนี้ชื่อมุมอะไร โอ ไอ เค นั่นเองอ่า โอ ไอ เค นะครับมุม O นะครับ I K นะครับเท่ากันกับมุมนี้ O I K ยี่สิบห้ามุมนี้ก็คือมุม I K L R I K L นะครับพอมุมนี้นี่มันเท่ากันนั่นหมายความว่า ดังนั้นนะครับ เส้นตรงข้างๆนี้ข้างๆนี้ ไอ โอ เส้นตรง ไอ โอ นะครับ ขนาน กับเส้นส่วนของเส้นตรง O L K นั่นเองอ่า L K แบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับข้อสองข้อนี้นะครับที่ครูพาทำเนาะพิจารณาแบบนี้นะครับอ่าที่เหลือก็เป็นการบ้านเนาะหน้าละสองข้อเหมือนเดิมนะครับทำไม่ยากเนาะเดี๋ยวครูก็ส่งในตอนเปิดเรียนละกันนะครับในแบบฝึกหัด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ